ดีค่ะ
เอาไว้รอพี่นะ
สวัสดีตอนเย็นวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะคะ
พรุ่งนี้พี่ก็จะหยุด
แม่กินข้าวเย็นอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
ธุระอะไร
<laughs> มีโชคมีลาภค่ะ
นะ
แม่ทานข้าวเย็น
ระวังนะพี่ เออขอบใจ เดินดีๆนะพี่รู้แล้วนะฉันถามว่าเท่าไหร่แล้วปล่อยเลยปล่อยนะ
อุ้ยรถกระเด้ง
เออ โอ้ยปวดฉี่ข้าวเหนียวถั่วดำหวานมันจ้า
จะได้ยินละครนะคะ เพราะว่าแม่เปิดดูละคร <laughs>
หายหน้าหายตาไปนานเลยนะมึงเล่นมึง
ตอนนี้หนูไม่ได้อยู่ชุมแสงแล้วจ้ะ หนูย้ายไปอยู่พายุภาคีรีเพิ่งจะลงหลักปักฐานได้ลงตัว หนูก็รีบมาหาพ่อหมอเลยจ้ะ
แล้วคราวนี้มึงจะให้กูช่วยอะไรมึงอีกล่ะ
หนูอยากจะถอนของออกจากพี่ใช้ผัวของหนู หนูต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
ทำไมมึงถึงคิดมาถอนกันตอนนี้ล่ะ
หนูไม่อยากให้พี่ใช้เกลียดหนูไปมากกว่านี้ ถ้ามีคนมาทำพิธีถอนของให้เขา
กูเข้าใจแล้ว
แล้วพ่อหมอจะเรียกค่าครูเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
19 บาท
19 บาท หนูทำไมคราวที่เราเรียกหนูตั้ง1,000
ตอนนั้นมึงอยากทำของเพิ่มใส่ผัวมึง ที่กูเรียกมึงพัน มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ กูเรียกมึงแพงก็เพราะไม่อยากให้มึงทำบาปที่มึงมีอยู่แล้วให้มันพอกพูนเพิ่มเข้าไปอีก มึงแน่ใจไหม ว่าจะปล่อยผัวมึงไป
จ้ะ หนูกับเขาคงมีวาสนาต่อกันแค่นี้ หนูไม่อยากยื้อเขาไว้แล้ว เขาน่าจะได้มีความสุขกับคนที่ดีกว่านี้
เอ้าแกงนี้ไม่ได้กิน
ฮะ
ทำเงี้ยวกินป่ะ หรือว่า
ไม่กินอะ
เข้าตู้เย็นไหม
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมพี่
เดี๋ยวเสีย
ไม่เอาแล้วจ้ะ
เป็นอะไรอ่ะ
วินหนูก็ปวดท้อง
เอาน้ำไปยัง
มีแล้ว
ไหน
ข้างล่าง
ข้างล่างไม่เย็นนะ นี่ ข้างล่างไม่เย็นนะก็เย็นเย็น
ข้างล่าง
นี่
อืม
โอเค
คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ ในที่สุดก็ได้มายกวิชาให้อาม่า
ตั้งแต่ไปกับพี่ไอช่วยแอม save ค่าเดินทางได้เยอะเลย
เพราะไฮลักซ์รีโวมีหัวฉีดอัจฉริยะไออาร์ช่วยเรื่องแรงและประหยัดน้ำมัน
ไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษ และลุ้นโปรแคนดี้ว้าว ถึง 31 ธันวาคมนี้
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ด้วย Night Perfume
เปิดแล้วนะ
ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน
หมุนหน่อยเดียวก็ นั่นเดี๋ยวไว้ของ
หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอนกลิ่นลาเวนเดอร์
กินไข่ตุ๋นปะ
สูดดมตอนนี้หอมกลิ่นเลมอนทันที สูดดมตอนนี้หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ทันที เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจยาดมตราถ้วยทอง ใกล้ปีใหม่แล้ว ให้แบรนด์แทนกำลังใจ ลดสูงสุด 27% ถึง 8 มกราคม 2568
สกอตดีปีใหม่ ส่งความสุขล้ำค่า มอบสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด 27%ถึง 5 มกราคม 2568
ไม่สนุกเหรอลูก งั้นมาเติมความสนุกด้วยดัชชี่คิส
อร่อยผลไม้เต็มคำ มีแคลเซียม วิตามินบีสูงวิตามินซีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ตรงนั้นนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่ช้อนให้
โยเกิร์ตดัชชี่คิสอร่อยได้ประโยชน์สนุกได้ทุกวัน
สุดเปรี้ยวปากแห่งนี้พาเที่ยวงานกาชาดกับชิมฉ่ำย่านสวนลุม
อ่ะ
แล้วไปต่อกันที่คาเฟ่โฮมมี่โฮมใจ และสารพัดเมนูฟิวชั่น ปิดท้ายกับร้านแกงใต้ได้แรงอกดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
เราจะอยากได้อันนี้ทำเป็นสร้อย
ได้สิได้สินี่ทำมาจากดอกไม้นะเธอสวยมาก
ก่อนกินก่อนเดี๋ยวพาไปกินอาหารเหนือไปทงคัตสึอุด้งมีบะหมี่เป๊าะเนื้อตุ๋นอร่อยอร่อยด้วย แล้วเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่สไตล์โฮมมี่
วางเลยค่ะ GPS ของฉัน
ว้ายตายละอันนี้สวย
ผู้หญิงยกกำลังใจศุกร์นี้
8:25 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
งามจะไม่ลืม
แบ่งข้าวเหนียวให้กิน
ว่างามยอมเสียอะไร เพื่อให้ได้อะไรมา
งามฝืนใจแต่งงาน งามทนใช้ชีวิตแต่งงานเพราะที่ไม่มีความสุข
สวัสดีค่ะ
ฉันยอมรับที่เขาบอก
แม่กินข้าวเย็นนะคะ <laughs> เฮ้ข้าวเหนียวแบ่งมา
คนที่รัก เป็น สร้อยสบายงาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 19 นาฬิกาดูทีวีกด
หมูปิ้ง
33 ดูมือถือกด 3 plus
หมูปิ้ง
เตรียมมันข้ามปีกับช่อง 3 Central Bangkok Countdown 2025 The Original Entertainment Countdown ระดับโลกที่ดีที่สุดตลอดกาล
หมูปิ้งแข็งละ
Times Square of Asia มันสุดกับ Asian Sensation ศิลปิน T-pop ชื่อดังมากมายกรี๊ดสุดกับ Countdown Angel Freen Becky และหลิงออมห้ามพลาดถ่ายทอดสดทางช่อง 3 31 ธันวาคมนี้ 22 นาฬิกาเป็นต้นไป
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
เวลาตีเทนนิสให้น็อก
ไม่หมดเหรอ
ตีใส่มือก่อน
อืม กินละ
ถ้านับแต้มเมื่อไหร่จะตี
เหรอ
กิน
หนีมือ
แล้วก็ต้องขวดลูกกัน
อันนี้กินไม่ได้นะกินแล้วคายทิ้งหมดเลย
มันเป็นหมูสับ
อืมเนี่ย กินไม่ได้
ไข่มีน้อย
อืม ไข่ลูกหนึ่งเนี่ย
แม่อิ่มแล้ว อืมใจเย็นค่อยๆลุก
ไม่ได้ออกแดดก็ยังผมเสีย นีเวีย Extra Bright มีวิตามินซี 40 เท่า และ peptide complex ช่วยเสริมประกายผิวให้ดูแข็งแรง อัพผิวที่ glow ใสนีเวีย Extra Bright
แม่ไปล้างมือแล้ว
Extra Radiance Nivea S4
น
เจอี่แดดลงแนวผิวรู้ว่าผมเสียสระด้วยแชมพูแล้วนะ
เหรอ
ไม่พอต้องใช้คู่แพนทีนคลีโนบุเคลือบแก้วโปรวิตามินและคอลลาเจนช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น 10 เท่า ผมเงาผิวสวย เพราะแชมพูอย่างเดียวไม่พอ น้องทำอะไร
อย่าเพิ่งกวนตอนนี้สิ จะมาไม้ไหนก็เอาอยู่ด้วย
B O B O
มีแมวต้องมีโอ
แม่ไปนั่งดูทีวี
งานปาร์ตี้ธีมไหนดี ต้องเข้มข้นหน่อยนะ
นั่ง
กับมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่เข้าถึง moment ที่เข้มข้น
มากินต่อแม่
อิตาลีเอสเปรสโซ่ เข้มข้นถึง moment ตรงหน้ามอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
หนูอยากเป็นนักสำรวจ
แม่
เป็นฮีโร่ช่วยเหลือคนอื่น
นั่งนั่งนี่
อืม
<laughs> ตามมาดู
อืม กินน้ำ
จ้ะ
ไอวีทับทิมอร่อยหอมดื่ม
กินน้ำ
moment ใหม่ก็ว้าว
น้ำ น้ำเดี๋ยวนอกอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มาม่าโอเคคิดถึงชัดเจนไหม
กินข้าวต่อนะคะ แม่อิ่มแล้ว เมื่อกี้เจียวไข่ให้แม่ เมื่อกี้เจียวไข่ให้แม่ด้วย นี่ ไข่พะโล้